เอาอีกเลยแกให้มันเบิ่มไปเลย
ได้งานเนี้ยแกต้องเด่นแน่นอนอยู่ละ
ฉันต้องได้เป็นแฟนมิกกี้ ลูกชายเสี่ยม่อนเจ้าของบ่อน้ำมัน
โอเคไหม
ใจ โอเค ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอคนจนๆแบบนี้ด้วย เธอมางานเลี้ยงคนรวยแบบนี้ด้วยเหรอ
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ ฉันกับมิกกี้ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก
เพราะแกมันคนละชั้นไงล่ะยาจก ตอนเนี้ยมิกกี้เขาเป็นทายาทมหาเศรษฐีบ่อน้ำมัน แกมันก็แค่คนธรรมดากระจอก
นี่ถ้าแกไม่มีเรื่องดีๆจะคุยอะคราวหน้าไม่ต้องทักก็ได้นะ
อ๋อ หรือว่าที่แกมาวันเนี้ย เพื่อจะรวยทางลัด หวังจะตกถังข้าวสาร
นี่ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบเธอหรอกนะ อัพไซส์มาซะใหญ่ผู้ชายก็คงไม่เอาเหมือนกัน
อีโอนี่หืม
เฮ้ย โอนี่ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
เราไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณนะ ไม่เจอกันนานเลย
อืมเธอ ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
มิกกี้ค่ะอย่าไปคุยกับคนชั้นต่ำแบบนั้นเลยค่ะ
ขอตัวนะ
อ๋อ
จำป๊อปยูได้ไหมคะ
อ๋อ จำได้อ่ะ งั้นผมขอตัวก่อนนะไว้เจอกันในงานนะ
เดี๋ยว มิกกี้ หายไปไหนของเขาเนี่ยเห็นอยู่แวบๆมิกกี้นะมิกกี้โอ้ยเพิ่งได้คุยกันแป๊บเดียวเองอะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับยินดีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ฮะ นั่นเสี่ยม่อนนี่ เข้าไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะใภ้กันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ เพื่อนมิกกี้เหรอ
ค่ะ หนูชื่อป๊อปยู หนูอะเป็นเพื่อนสนิทกับมิกกี้มากๆเลยค่ะ
เหรอ
แต่ก่อนเราเคยชอบกัน เกือบจะได้เป็นแฟนกันด้วยนะคะ
จริงเหรอ ไม่เคยเห็นมิกกี้เล่าให้ฟังเลย
มิกกี้ก็คงจะเขินนะคะ แต่ก่อนอะมิกกี้ชอบหนูมากๆเลย ตอนนี้หนูทำงานเป็นผู้จัดการฐานะก็โอเคนะคะ
อืม ดีนะ สวัสดีครับ อะไรนะ จะซื้อน้ำมันเรา50 ล้านเลยเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวขอคุยกันนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
ตามสบายนะหนู
ค่ะ
ฮัลโหล
โห นี่คุยธุรกิจทีนี่50 ล้านเลยเหรอเนี่ยโอ้ต้องรวยมากแน่ๆเลย เสร็จฉันละ มิกกี้อยู่ไหนเนี่ย นี่แกเข้ามาอยู่ในบ้านมิกกี้ได้ไงอะ
ฉันก็มาเข้าห้องน้ำไง ฉันก็เป็นแขกคนหนึ่งเหมือนกันนะ
มิกกี้เขารวยล้นฟ้า แกได้เฉียดเข้ามาในบ้านก็บุญเท่าไหร่แล้ว
นี่ เธอเป็นอะไรมากไหม ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเนี่ย ฮะ ฉันไปทำอะไรให้เธอ
แกจนไง จนเลยไม่เจียม
นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ชุดฉันเลอะหมดแล้วนะ
ก็สั่งสอนที่แกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไง แต่เธอก็เหมาะกับอะไรที่มันเลอะๆแบบนี้อยู่แล้วแหละ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือพอดีฉันไม่ทันได้เห็นนะคะ ก็เลยแบบไปเลอะชุดโอนี่เขาให้
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
โอนี่ฉันว่าเธอกลับบ้านไปก่อนดีกว่านะ ฉันขายหน้ากลับไปอยู่สลัมของเธอดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวฉันพาไปเปลี่ยนชุดนะ
มิกกี้เขาจะพาไปไหนอะ
ก็เขาเป็นแขกผม ผมก็ต้องดูแลเขาสิ
แล้วฉันอะ มิกกี้ โอ๊ย
นี่เป็น safe zone ของฉันเองอ่ะ
ขอบคุณนะ เธอยังดีกับฉันมาตลอดเลยอะ
เธอก็ดีกับฉันมาตลอดเหมือนกันนี่ เมื่อก่อนตอนเด็กๆที่ฉันโดนแกล้งโดนล้ออ่ะเพราะต้องไปช่วยพ่อขายของอ่ะ ฉันโดนเพื่อนรังเกียจทุกคนเลยอ่ะ แต่ก็มีเธออ่ะที่ไม่รังเกียจฉัน
ฉันอะเข้าใจเธอดี การที่ต้องช่วยพ่อแม่ขายของแต่เด็กอะว่ามันเป็นยังไง แต่พวกลูกคุณหนูพวกนั้นอะ พวกเขาไม่เข้าใจเราหรอก
ฉันยังจำได้อยู่เลยนะเวลาที่ฉันไปช่วยพ่อขายของเก่าที่ตลาดแล้วโดนแกล้งอ่ะ เธอก็จะมาด่าพวกนั้นกลับอ่ะ
อืมแล้วพวกนั้นอะก็จะมาเกลียดฉันกลับไง
ฉันดีใจนะที่เธอมางานวันเกิดฉันอ่ะ มาเห็นความสำเร็จของฉันกับพ่อ
อืมแต่ป๊อปยูก็มาด้วยนี่ แล้วเธอเคยชอบป๊อปยูไม่ใช่หรอเขาก็ดูเหมือนจะยังชอบเธออยู่นะ
อืมคือว่า เอ้ยแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับพ่อ อ๋อ ถึงเวลาแล้วเหรอครับโอเคครับ พ่อเรียกฉันแล้วอ่ะงั้นไปเจอกันในงานนะ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาในวันนี้ มาร่วมงานวันเกิดลูกชายผม ผมขอเชิญลูกชายผมมิกกี้ลูกสุดที่รัก และวันนี้ เป็นวันพิเศษเป็นวันที่ผมจะหาคู่ให้ลูกชายของผมนะครับคนที่จะมาเป็นคู่ของลูกชายผมต้องเป็นคนสวยเก่ง
แต่พ่อครับ ผมมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะครับ
จริงเหรอ
ครับ โอ้นี่ คือคนที่ผมชอบครับ
ทำไมอ่ะ ฉันก็สวยกว่า รวยกว่า ทั้งอึมกว่า เธอจะไปชอบผู้หญิงจนๆแบบมันทำไม
ก็เขาไม่เคยรังเกียจผมถึงแม้ผมจะรวยหรือจน
แต่เมื่อก่อนเธอก็เคยชอบฉันไม่ใช่หรอจำไม่ได้หรือไง
ใช่ผมชอบคุณ แต่ตอนนั้นคุณก็ดูถูกว่าผมจนนี่
แต่ตอนนี้คุณรวยแล้วไง เป็นถึงทายาทมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันปิโตรเลียม เป็นพันๆล้าน เรามาเริ่มกันใหม่นะคะ
ฮะ ผมไม่ใช่ทายาทบ่อน้ำมันปิโตรเลียมนะ
อ้าว ไหนเห็นคนอื่นบอกว่าบ้านคุณทำธุรกิจบ่อน้ำมันไง ถ้าฉันเห็นพ่อคุณคุยธุรกิจแต่ละทีอ่ะ50 ล้าน100 ล้านเลยนะ
บ้านเราขายมันหมูที่ใช้ทำอาหารน่ะ ไอ้ร้านที่เธอได้ยินน่ะคือร้านค้า ร้านน่ะไม่ใช่ร้าน
ฮะ นี่มันอะไรอ่ะ พวกแกไม่ได้รวยเหรอ
สงสัยข่าวที่เธอได้ยินมาคงจะผิดแล้วแหละ แต่งตัวมาสะอึมขนาดเนี้ย
ไม่จริง พวกแกหลอกฉัน
เอ้า ไม่อยากเป็นลูกสะใภ้ฉันแล้วเหรอตอนมายังเรียกคุณพ่ออยู่เลย
เฮ้ย น้ำมันหมูอ่ะ มันจะขายได้สักกี่บาทเชียว ฉันไม่น่ามางานสะทุนสะทุนแบบนี้เลย เหม็นน้ำมันหมูเฮ้ย
คงไม่รู้สินะ ว่าน้ำมันหมู่บ้านเราอ่ะ ขายได้ปีเป็น100 ล้าน สวย แต่ไม่มีสมองโง่จริงๆ ดีนะ ที่ไม่ได้มาเป็นสะใภ้เนี่ยโอ้ยโล่งอก
เธอคงไม่รังเกียจฉันใช่ไหมอ่ะ เธอคงไม่ได้คิดว่าฉันเป็น ทายาทบ่อน้ำมันอ่ะ
เมื่อก่อนเธอขายของเก่าฉันยังไม่รังเกียจเลย ตอนนี้จะรังเกียจได้ไงล่ะ
เธอคงไม่รังเกียจใช่ไหมถ้า ฉัน